ทุกคนมาค่ะ วันนี้จี่หนังสุกแล้วค่ะทุกคนป้าเป็นแซ่บค่ะ
โอ้
นี่เลยหนึ่ง มือกล้อง
ทุกคนสามโต
ใช่นี้ <coughs> ใช่นี้
ค่ะทุกคนฤดูกาลแรกนะคะนี่ ได้หลายขนาดเลยค่ะเพิ่งใส่ถุงเท้าไปกับบ่ได้ซอยอย่างเนาะ น่าจะได้ทิม
น้ำมันเทเลย
นะทุกคนมาเบิ่งค่ะ นี่ ป้าด
ปลาเค็ง ปลาเค็ง
เต็มเต็ม ปลาเข็ง กระปูกระลายขนาดค่ะทุกคน เข้าตา
โอ้ยปลาดุกเนาะ เกือบได้นี่ ปลาดุกเป็น
เบิ่งค่ะทุกคนนี่
โอ้รวมกันแล้วนะ
โอ้ย กันซ่ากันซ่ากันเองได้ไหมทุกคนแย่แล้วนั่นก็เลยจะได้เล่นสงกรานต์ก่อนหมู่
การจะเป็นสงกรานต์แล้วนะ
เดี๋ยวทุกคนโว้ยผู้ใดยังกินบอ อีน่าขายให้เลยตัวละ50 บาทนะคะ เมานี่5,000เราเล่นเราเล่นนะ
มันมาเด้อย้ำเลยนะปลานะ
ตัวใหญ่เลยทุกคนตัวนี้
เพราะว่า
ไอ้ทุกคนเดี๋ยวถ้าติดตามว่าถ้าเป็นเมนูอย่างกินแน่นะคะทั้งปลาดุกปลา เข่งนะคะ ทุกคนถ้าติดตามเลยนะคะ ตื่นวันนะคะทุกคนสิเล่นให้ดูเล่นสงกรานต์แล้วนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่เพจสีนุ่นสาวภูไทมื้อนี้เราพาทุกคนนะคะเบิ่งบรรยากาศเฮ็ดหมกปลาข่อนะคะ เป็นปลาข่อน้อยเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศกันเลยค่ะทุกคนไป อันนี้คือทำหมกหม้อ
หมกหม้อหมกหม้อ
เตรียมเครื่องแล้วค่ะทุกคนก็มีปลามีหอมแล้วก็อันนี้มันตำอย่างแน่
ทำพริกกับ ตะไคร้ละกันหัวหอม
อ๋อ
หัวหอมใส่
ตำแล้วแล้วก็ใส่
ปรุงไปเลยเนี่ย
ปลาแดะแล้วก็ใส่ ผงนัว
ผงนัวขาดไม่ได้ผงนัว
ใส่เกลือนะคะทุกคน ใส่อย่างเครื่องหอมแบบนี้
เครื่องหอมหอมอีตู
อันนี้จะเป็นปลา
ปลาช่อนปลาข้อน้อย
ข่อน้อยทั้งหมดเลยค่ะทุกคน
เติม
ใส่น้ำหน่อยหนึ่งหมอ
น้ำอย่างนั้นน้ำลงไปเลยกะปลาให้มันสุก
มันต้องปรุงแล้วในเฮือเดียวเนาะมันบอกอันนี้
แม่นใส่ปลาให้มันหอม เสร็จแล้ว
ทุกคนมาค่ะวันนี้จี่หนังหรือจี่ภาพยนตร์นะคะหนังนี้คือหนังควายนะคะ ทุกคนนี่ เดี๋ยวเราอันนี้เอาก่อนนี่ประมาณนี้เราจะเอาลงในไฟร้อนๆเลย
ลงตัวสั้น
ตัวอย่างนี้เขาสิตัดซะก่อนนะคะ
ตัดก่อน
ทุกคนนี่มาเด้อพยากินจี่หนังวันนี้มีจี่หนังมีมกปลาคอนนะคะ เป็นปลาข้อน้อยนะคะ ทุกคนมาเด้อ ดำคือลือค่ะทุกคนแล้วเรียบร้อย ทุกคนแล้วนะคะหมกหม้อ นี่นะคะ เดี๋ยวปิ้นให้เบิ่ง
แล้วนี่ พอแล้ว สุกแล้วนี่
สุกแล้วค่ะทุกคน ป๊าด เป็นตาแซ่บค่ะ ทุกคนค่ะ วันนี้เดี๋ยวทุบ คือว่าเป็นแต่ทุบมือเจ้าของมาดิ ย้านทุบกินเด้อ ภาพยนตร์นี่บ่แม่นเรื่องง่าย จี่แล้วก็ต้องเอามาทุบ อ่ะทุกคน อันนี้แล้วก็ต้องขูดออกอีก นี่ <laughs> มันยกมือน้องกับบ่ทันค่ะ ทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะคะ แล้วล่ะค่ะ คลิปนี้ก็เดี๋ยวจะไปกินข้าวอยู่ในเฮือนนะคะ ก็เลยบ่ได้ถ่ายปัน PFC เบิ่งเนาะ ในคลิปนี้เราก็ฝากกดไลค์ กดติดตามเพจสีนุ่นสาวภูไทเด้อจ้านะคะ เมนูเฮาก็มีหมกหม้อปลาข่อนนะคะ เป็นปลาข่อนน้อย แล้วก็มีจี่หนังนะคะ ทุกคนอยากกินเมนูหยังก็คอมเมนต์บอกอีหล่าได้เด้อ แล้วก็ PFC ได้หยังกินก็คอมเมนต์บอกอีหล่าได้เด้อ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ ขอตัวกินข้าวกันเด้อ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย